หกโมงเช้าวันนี้หน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยเกียรติมนนท์อตกสามนนทบุรีนะครับผมวันนี้ก็ชกเวลาเดิมเที่ยง สิบห้า นาทีทางช่อง พี พี ที วี นะครับผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ได้มาดูหน้าตาชั่งตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากพี่น้องแฟนมวยทาง YouTube ช่อง Muaythai สองพัน กันเช่นเคยนะครับเปิดหัวด้วยเพชรทองเก้าพัชรยิมนะครับก็ชกพิกัด หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์มาเจอกับ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะครับ วี ไอ พี นี่ก็หายไปนานเลยตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้วก็รวมๆ แปดเก้า เดือนนะครับก็กลับมาภาคนี้ก็มาลดเหนื่อยหน่อยตอนเช้ามาวิ่งชุดหนึ่งแล้วก็มาชั่งจริงเหลือ หนึ่งจุดสาม แต่ก็ดูตั้งใจลดยังทำได้ดูไม่น่ามีปัญหานะครับเจอกับเพชรทองเก้าพัชรยิมหรือว่าบ้านไร่มนทาก็มาขาดเยอะไปหน่อยครับมาขาดปอนปอนครึ่งเลยก็โอ้โหจุดหกปอนด์ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด นี่แหละก็มาขาดเยอะไปหน่อยนะผมมองว่า วี ไอ พี นะถ้าฟื้นมาผมมองว่าน่ากลัวเลยเป็นมวยที่เตะขาต่อยหมัดหนักแรงหัวใจบูสู้เกินร้อยอยู่แล้วนะครับผมก็อย่างที่ได้ทราบกันหลายคนก็จำได้นะสายบูสายลุยสายเล่นซื้อความมั่นใจว่ามาสู้แน่ๆก็ต้อง วี ไอ พี นะผมก็ชอบ วี ไอ พี เช่นเดียวกันมาอยู่ตอนนี้ที่หายไปเนี่ยไปเป็นทหารนะก็อยู่ค่ายมิตรสักวันนะครับหรือว่าปอบุรพาเดิมนั่นเองนะก็อยู่ในค่ายทหารผมก็มองว่าคู่บังซ้อมก็เยอะอยู่แล้วนะน่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นบ้าง ส่วนคู่ที่สองโอเล่บอสออนไทม์นะครับผมก็หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะมาขาดเยอะเช่นเดียวกันวันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์จากสราวุธสอสุนันท์นะครับสราวุธมาลดไปจุดหกนะครับ ชั่งจริงเหลือจุดสามส่วนโอเล่นะครับผมมาสอบเนี่ยขาดเลยครับขาดไปปอนด์กว่าขาดไปปอนด์ครึ่งเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยเดิมทีจากสราวุธต้องต่อกลายเป็นโอเล่ต่อครึ่งปอนด์ให้สราวุธเลยโอ้น้ำหนักมาไม่สวยเลยครับโอเล่วันนี้นะถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีในช่วงหลังแต่ก็ ความต่อเนื่องยังดูเป็นรองสราวุธในชั่วโมงนี้นะชนะมาต่อเนื่องตลอดในทีมงานของกลุ่มพลังใหม่นะชนะมาหลายไฟต์มากๆนะผมมองว่าวันนี้ได้ใหญ่ด้วยขวางหน้าฟันศอกน่ากลัวเลยส่วนคู่ที่สามหลานย่าแก้วพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับก็ทีมงานแจ็คกี้ยิมนะที่สกลนครเดินทางมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะก็มาขาดไปจุดสามนิดหน่อยไม่มีปัญหานะครับส่วนทางด้านแสนชัยบอสออนไทม์นะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ชั่งจริงก็เหลือจุดสามนะก็ดูแล้วคู่นี้ฝีมือกะมวยบูนะครับฝีมือก็หลานย่าแก้วต่อหนึ่งปอนด์นะต่อรูปร่างด้วยส่วนแสนชัยมวยบูนะครับผมหรือว่าคงเดปิยพันธ์ฟาร์มนะพุ่มพันม่วงเดิมนะครับผมก็มองว่าตามสไตล์บูน่ากลัวต้นๆแต่พอกดเขาไม่ลงไปปลายก็มีโอกาสเหนื่อยเช่นเดียวกันชอบหลานย่าแก้วชนะมาสี่ไฟต์กำลังมั่นใจสุดๆเลยชั่วโมงนี้ ส่วนคู่เอกนะครับพรพิทักษ์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะก็มาขาดไปจุดสองผ่านสบายๆเลยเช่นเดียวกับเพชรหัวหินนะครับก็อยู่ทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับก็มา หนึ่งร้ ยี่สิบแปด พอดีเลยน้ำหนักเท่ากันนะครับคู่นี้ก็น้ำหนักสบายๆนะยังชกได้ต่ำกว่านี้ทั้งคู่นะวันนี้ก็มาชกกลางวันก็ดูแล้วถ้าไม่บีบต่อไม่บีบผมยังชอบเพชรหัวหินนะเป็นมวยที่ใช้พละกำลังเยอะนะเดินบู๊เดินชนมีหมัดมีศอกมีลูกปั้มในมีทุกอย่างส่วนพรพิทักษ์นี่ฝีมือจ๋าเลยนะครับดักเตะซ้ายถีบซ้ายนะครับผมผมมองว่าทางมวยอย่างนี้กับสีเสื้อจิตรเมืองนนท์อย่างนี้แหมสวนไม่ลงจริงๆยังชอบเพชรหัวหินนะครับ ฝากไว้สี่คนนะครับผมก็มี วี ไอ พี บูสู้ดีสลาวุธได้ใหญ่หลานยาแก้วฝีมือความสดดีกว่าแล้วก็เพชรหัวหินบรรยากาศน่าเสือดีแล้วก็ทางมวยมันน่าเชียร์กว่านะครับก็ฝากไว้สี่คู่ประมาณนี้นะครับรักแล้วชอบและเชียร์ก็ตามกันมาได้นะครับแต่จะสวนกันก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็เป็นทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel Muaythai สองพัน ด้วยส่วนใครอยากจะดูไลฟ์สดหน้าตาช่างตอนตีห้านะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับผมที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์อตกสามนนทบุรีอย่างนี้ก็มีไลฟ์สดเช่นเดียวกันนะครับตีห้าทางเพจ Muaythai สองพัน นะครับผมก็มาไลฟ์สดมาถ่ายคลิปมาเก็บบทสัมภาษณ์มาดูบรรยากาศรวมๆนะใครอยากดูบทสัมภาษณ์ดูบทบรรยากาศรวมๆเป็นชั่วโมงเนี่ยก็มาดูกันได้นะเพราะว่าผมก็จะไลฟ์สดจนกว่าจะสัมภาษณ์ครบหมดนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยทั้งสองช่องทางนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ